ทางผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดนะคะก็ระบุว่าเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะไม่กระทบพนังกั้นน้ำแม้อยู่ในรัศมีไข่แดงส่วนแผนรับมืออุทกภัยนาฝนนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วด้วยค่ะ นายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดก็ยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะไม่ส่งผลกระทบหรือสร้างความเสียหายแก่พนังกั้นน้ำที่อยู่ในรัศมีไข่แดงตรวจสอบพบแค่สะเก็ดที่กระเด็นเข้ามาเล็กน้อยไม่มีผลต่อระบบโครงสร้างของผนังกั้นน้ำเนื่องจากผนังกั้นน้ำได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มีการเสริมความแข็งแรงแบบสองชั้นอีกทั้งมีการฝังชิปภายใต้ฐานของผนังกั้นน้ำซึ่งก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างความมั่นคงแข็งแรงได้เป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนการรับมืออุทกภัยในพื้นที่ตลาดมูโนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดและการหน่วยงานในสังกัดก็ได้เตรียมแผนไว้แล้วค่ะโดยความคืบหน้าล่าสุดนะคะในส่วนของพนังกั้นน้ำที่ได้ก่อสร้างเพิ่มเติมจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ทำการก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ของงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะขยายแนวเขตอีกประมาณสามร้อยเมตรซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้รับงบประมาณมาแล้วค่ะแล้วก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ก็ทางผอ.ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิด
อืม ค่ะ
ในพื้นที่ของมูโนะนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผนังกั้นน้ำถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของรัศมีไข่แดงนะคะส่วนเรื่องของการรับมืออุทกภัยในช่วงหน้าฝนนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมการเตรียมความพร้อมรับมือไว้แล้วด้วยค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ อืมแล้วก็ภายในเดือนตุลานี้นะคะก็จะมีการเร่งดำเนินการที่อ่าแล้วที่ต้องการจะทำเพิ่มเนี่ยให้แล้วเสร็จด้วยนะคะเพื่อป้องกันเกิดเหตุต่อไปค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ